จานปอง
ครับ
แม่นควายบ่นั่นนอนนั่นน่ะ
โอ้ย แม่นแล้วครับ ควายนอนอยู่หั่นแหล้ว
กูจะถีบสู้ได้ปามปอง
ฮะ
เป็นบ้าบ่ คนตัวนี้
ควาย
ควาย
โอ้ย ควายแม่งใส่คนตัวนั้นมึงตามึงบ่
แม่ โอ้ย แม่
โอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่องเซียงเพ้วเมืองสกลนครครับ มื้อนี้กำลังสิยำบักม่วงให้ลูกพี่ครับ เพราะว่าเพิ่นขับรถมาแต่เมืองเลยครับ เพิ่นเมื่อยครับ เฮ็ดบักม่วง ยำบักม่วงถ่าเพิ่นครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมปาล์มสอดแจ้งครับผม
กวนละบาดเนี่ย
จานปอง
ครับ
เห็นควายนอนบ่
ฮะ
ควายนอน
เห็นแล้วครับ โอ้ นอนอยู่เรื่องอยู่
นอนข้างนอกแน่เนาะ ควายเนาะ โอ้ย
หยัง
ควายใจเย็น
อ่ะ เอากับควายอีหลี
ควายนอนเด้นั่นน่ะ
นอนเฮ็ดเรื่องอยู่แม่
ควายมันแต่แม่มึงสายปามปอง
ควายเนาะ
ไอ้มึงได้นี่
ก็ควายอีหลี
เอาสุมาติแต้มแก้ทบาทนี่
ฮะ
ควายอีหลี
โอ้
ควายอีหลี
สุตบปากคนละเทื่อเลย สุบอกผิด อ้ายนี่ คนนี่นี่
ตัวเป็นหยังกับควายอีหลีเนาะ
เอี้ยมจังได้บอกกูสิบาทนี่ โอ้ย เกลียดกูกะย่าถืบกู
ฮะ
เอาน้องนุ่งกูหัน
เอา บ่ให้เกียรติหยังกับควายนอนอีหลี
เอาคนตัวมึงเห็นบ่ คนกูนอนคนนี่นี่มึงจะควายมันแต่แม่มึงใส่คนตัวนี่
เอา เอา
ควาย
เออ ก็ยังมาควาย มาควาย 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 มาควาย
ถีบเอาอยู่ โอ้ย ซุ่มนี่
ไอ้ก็หันหน้าไปพุ่นเบิ่ง
พุ่นน่ะ
หันหน้าไปใส่
พุ่นน่ะ ควายน่ะ
คน
ควาย พุ่นน่ะ ควาย
โอ้ย นอนเรื่องๆอยู่ โอ้ย
โอ้ย ตัวพี่
จะว่า
โอ้ย ควายนอนซะบ่นี่
แม่นนะครับ
เจ้าก็มานอน นอนรัดควายเนาะ
โอ้ย เจ็บกูเคี้ยวเอื้องควายเมื่อกี้เนาะ
โอ้ย
โทษ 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 มาเสียอะไรพี่ โทษ โทษ รับ รับ เมื่อย เมื่อย มาแต่เมืองเลยฮะ แนวเมื่อคืนนี้นะ มาแต่เมืองเลยพุ่นนะ มาจากไห้ตาพุ่น มาแต่หาหลวงแม่พุ่นนะ เมื่อยหลาย
มันว่าจังไดเนี่ยครับ
มันก็ว่า ฮ้อน มันบอก มันว่ามันตาเดียวเนาะ ฮ้อน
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 โอ้ ฮ้อน
ฮ้อน
โอ้ เข้าใจ
มันก็สวนลงน้ำอยู่ เฮาลงบ่ได้
เข้าใจภาษาเขาเนาะ
โอ้ ครับ ครับ พี่น้อง
ฮ้อนสิ
ฮ้อน
สำบายดีพี่น้องทั้งที่เคารพรักครับ พี่น้องครับ เมืองอุบลราชธานีครับ เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำ
แม่น้ำ
แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ ถ้วยราชไฟถ้ำ งามล้ำเทียบภาษาผาแต้มก้อนประวัติศาสตร์ครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการผม เสียงเพียวเมืองสกลนครครับ ไอ้เสียงนอนหลับกับผมเมื่อกี้ครับผม <laughs> นะครับ กับบรรยากาศตอนนี้ครับ เราเดินทางมาที่เขื่อนสิรินธร ณ บ้านคำก่อม อำเภอสิรินธร อุบลราชธานีนะครับ มาเบิ่งพื้นที่การถ่ายหนังปอบยายมานะครับ ตอนนี้บรรยากาศเฮาก็ได้ครับ ตอนนี้ทีมงาน ทีมอาร์ต ทีมกล้องกำลังไปเคลียร์พื้นที่อยู่ ผมก็เลยมานอนเพื่อที่จะเก็บแฮงเมื่อคืนเดินทางมาจากเมืองเลยนะครับ เข้ามาลุยจนนี้ข้างหนึ่งก็ได้จวดน้ำกัน เมื่อยนะครับ นอนบ่อิ่มมาได้ก็เลยกลับมานอนนี่ เพื่อที่จะเตรียมมุกตลกให้กับทีมงานในหนังเฮา แล้วว่าห้าถึงใจแท้แน่นอนครับผม บรรยากาศตอนนี้ครับ ตอนเราลงสายครับ ปากสอดแจ้ง กูขอบคุณมึงหลายหำที่มึงยังให้เกียรติกูอยู่ <laughs> กูเมียนมึงเลย
โอ้คุยกันกระจาดฝนคุย
ครับและตอนนี้ฝากผลงานเพลงน้องชายผมด้วยครับกับน้องปรามซอดแจ้งครับ กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ผู้ป่วย
ติด
ติดตีน
ติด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 
ติดนี่ ติดหยังอะผู้ป่วยติดเตียงครับผมนี่ครับน้องครับผมครับผมโอ้ลองถอดผมดูครับลองมาถอดลอง
บ่ต้อง
พอมันยุ่งบินเขาในตายข้าหัวเลยเด้ไอ้
อ๋อผมตัดอ้อยมาใส่บาตรเลยโอ้นี่เด็กขาปัดจะเป็นแบบนี้
ที่ครับไป
เป็นแบบนี้ โอ้โห
ผมปุยสวยสวยงามมาก เพราะใช้สไลด์
ไอ้ถ้วยเขากินมื้อเช้าล่างกันไป
ย่างแล้ว
สไลด์เฮียนบ่มาขาดเป็นบ่
แม่นครับ
นี่เอาผมบางนี้ใส่เลยนี่
เอาว่าแม่ว่าแม่
นี่เหมือนเอามัดลาขึ้นมัดมัดมัดอุ้ยขอบ้านกูบ่ถึกตีนก็ถึกกำปั้นเขาได้แนวนี่อ๋อผมทรงไหม
ส่งผม
ทรงผมไหมโอ้ยขอบคุณอะไรโอ้ยครับผมครับผมกะพี่น้องครับเข้ากะนะครับเนาะมาเบิ่งอาจารย์ป่องกับน้องไส้เพิ่นเฮ็ดตำบักแตงสู้กินครับผม
บักฮงโอ้บักม่วงบักฮงเดี๋ยว
พี่น้องครับนี่นะครับพี่น้องแก้วครับผม
เจ๊
อ๋อครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ถ้าปวดฉี่จะไปฉี่เลย
หากปวดขี้กะขี่อยู่ดากแล้วเนาะขี่ออกปากแล้วมันเป็นหากปวดขี่ขี่ทั้งขี่อยู่ดากอยู่ถามว่าขี่ผมใช้มึงมา
ปฏิสอบ
ค่อยบริสุทธิ์กูยังตรงอยู่บ้านพองพระขี่อยู่ผู้ดังตีโอ้ยเรามาถ่ายทำ MV เพลงกับทายหนังปอบเยอะมากพี่น้องครับ MV เพลงตัวนี้ให้น้องสละนะครับปาล์มซอดแจ้งนะครับลงช่องผมพี่น้องเนื้อฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันครับอ้าวอะไรดูผู้ป่วยติดตีนให้พี่น้องฟังดู
ผู้ป่วยติดตีนอ๋อเห็นบ่ลงซ้ำ
เห็นไปกูได้กูได้กูได้
โอ้ย
ผู้ป่วยติดเตียง รอเพียงมือตา
เอากีตาร์มาดูกีตาร์มาดูปัก
หัวใจสลายเจ็บหลายสิตายให้ได้
เรื่องเล่าของหนังเรื่องเล่าของเพลงนี่เป็นไง
เฮ้ยว่า
แมนอยู่อีดี
บ่ทันได้เว้าอยู่
มึงมีข้อผิดบ่นี่
เป็นน้อยๆครับบ่เป็นไร
มันยังไง
มันเป็นอะไรกูก็ลงได้กูไปแล้วกูมีบ่นี่
บัวครับบัว
มึงไปกักตัวนำเลยไป15มื้อไป
โอ้กักตัวเลย
เอาสามพี่ก็ได้มึงหลอดกันมากคือจบ
โอ้
เป็นน้อยๆนี่น้องไอ้
เป็นน้อยๆพะนะวะครับผมกะคือว่านะพี่น้องเนาะบรรยากาศครับผมเอามานี่เอามานี่เอากล้องมานี่บักเดียมมึงเหรอบังจะกูบ่บังน้อยบักคมนี่พี่น้องเห็นน้ำลายแตกมึงเห็นมานี่นะนี่อีหมามือนี่นะนี่นี่มาเอากล้องมานี่บัดนี่เออครับซอยนี่พี่น้องครับกับบรรยากาศตอนนี้ครับผมอื้อหือจังสีได้ไหมพูดนะมาทางซ้ายขวาครับผมอู้วันเป็ดสูงแต่ <laughs> ปื้ยครับผมพี่น้องครับผมนี่ครับผมโอ้อันเซฟเซฟ
ครับ
แฮนด์ปั๊มหำแปด
โอ้ย
เอาบักละ กูบ่อยากกินอะไรบักม่วง กูจะกินขาหมูเยอรมันมาเนี่ย
ไก่
นี่ดิ มาปลอมในการกูแทนพ่อกูมาเนี่ย เฮ้ย ตัดได้เล็บมือนั่น
เล็บตีน
เตียนแล้วบ่เนี่ย
โอ้ย มือจับบักม่วงอยู่พี่
หยอกได้อายเด้อ
ครับ
ฮักหลายแพงหลาย เออ อย่าเอาเมียเถอะ มันจะที่จากอ้าย อยู่กับอ้ายละ อ้ายก็สิบ่เอา เจ้าก็บ่ต้องเอา อ้ายพาไปแล่นใหม่
หาผัวดีกว่า
ลมหนาวพัดมาเย็นฉ่ำ หน้าฮ้านหมอลำลำ เอากีตาร์มาเลยละ หน้าฮ้านหมอลำละมีแต่ซุมกะเทย ตกแลงมาละโทรหากันเลย ตกแลงมาละโทรหากันเลย มีแต่ซุมกะเทย ไกลไกลกะบ่หวาน นะครับ เร็วๆ นี้เราจะยำมะม่วงนะครับ ผลงานชุดใหม่ครับผม ยำมะม่วง <laughs> เขาเอิ้นยำบ่ มันยำอยู่บ่ มันบ่แม่นยำ มันสมไปแล้ว
เนี่ยครับ
ก้อยบักม่วง
ก้อยบักม่วง
ก็ภาษาอีสานด้วยเฉพาะ
ครับ
อื้อหือ น้ำลายแตก ครับ กีตาร์มาแล้วครับผม นะครับ กับบรรยากาศเทือกเขาที่สวยงาม <laughs> โอ้ย ไปเมืองเลยดูไรก็มีแต่ว่าเทือกเขาพะนะปะ เฮ็ดหยังนะพี่ กินข้าวละไป กินข้าวเที่ยงไปเอา โอ้ย โอ้ย กินแล้วไปข้าวเที่ยงนั่น กินแล้ว อ๋อ เอา อยู่ดีมีแฮงครับผม นะครับ กับบรรยากาศครับ นี่คือบ้านคำก้อมนะครับผม นะครับ จุดที่นะครับ เฮามาถ่ายหนังปอบแม่ใหญ่มา มา มา นะครับผม อื้อหือ นะฮะ มาจวดจาดฟาดบึ้มนำกับพี่น้องครับผม นะครับ นี่คือกีตาร์นะครับผม จากน้องปาล์มซอดแจ้งครับผม เป็นยังไงวะ ฉันฮู้ว่าเป็นยังจังได๋ฉายาซอดแจ้ง มื้อนั้นมันมามื้อแรก มาเล่นกับไอ้จอนนี่ เอ็งสแต็กเราก็มันให้หนูรถ มันก็กินคักกินแน่โพด ซอดแจ้งว่ะ กินเขาซอดแจ้ง
ผมอยากคนอื่นนี่นะ
เออ
เพิ่นเมาอะนะ
มันเนี่ย
ดูแลห่วงสุขภาพ
แต่จักจะตั้งฉายาอะไรนะนักร้องเนาะ โอ้ โอ้ มันกินเหล้า เออ มันปากซอด ปาล์มซอดแจ้งเลยว่ะนี่ เข้ากันปันขี้กับปุย
ปุยกับปี
ปุยกับปี บ้านเกิดอยู่ที่บ้านอะไรครับ
อยู่บ้านหัวคู
ฮะ อำเภอ บ้านหัวคู
หนองหัวคู
บ้านหนองหัวคู
ตำบลหัวคู
อำเภอ
บ้านผือ
เอาคนบ้านผืออุดรมาอย่างนี้
แม่นครับ
โอ้ย ไปคั่วละลาผุนแล้ว บ้านผืออุดรเนี่ย บ้านคำบงพุ้นนะ
คำบง
แก้ว
สาวหนองคูงามๆ เด้
สาวหัวคู
สุดยอดครับ
แต่วันนี้ผู้สาวคือกัน สาวหัวเนี่ย
หัวยอง
หัวยองบอกใครดอกมันหัว ครับผม เร็วเดี๋ยวถอนพี่น้องค่ะ
โอ้ย ก็เพิ่นหา
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำ
ได้ละ เอาเพียงกันนี่แหละ เอาเพียงกันเนี่ย เอาเพียงกันเนี่ย เฮ้ย มือกลอง มือกลอง มานี่ลูก มือกลองนั่น เจ้ากลับคืนมา ซื้อเพลงเพลงนี้ บ่ต้องอธิบาย วงเล็บอ้ายเข้าใจ ซื้อเพลงอ้าย
บ่มีขวานมาครับ
บ่มีคอร์ด
หัวเลย
เดาไปเลย
มีแต่เดาเลย สวัสดีพี่ปาร์คครับผม
สวัสดีครับผม
อันนี้ปางซ้ำเศร้าครับผม ปาร์คซ้ำเศร้า ปาล์มซอดแจ้ง เนี่ยครับ มาดูการปรุงจากพี่ป๋องครับผม สาดปูไปแปดผืนกับหม่องกูนอนของว่าไทยบ่เนี่ย เอา อันนี้คือใส่
ชูรสครับ
เอาอีกเอาอีกอย่าใส่หน่อยไร เออเอาอีก
เนี่ยหนาวนะ
นะครับผม
น้ำตาลครับ
น้ำลายไหลเลย
ซื้อกัน อีกอีกอีก อีก หน่อย อีก
โอ้ยอีกมันต้อง
สุรสแหม่
มา ชูรสเบิดอ่ะ มันพี่กระท่วงใส่อีกใส่อีกเด้อเนี่ย
อื้อหือ
พอ
ยังยังยัง
ยังว่าเศร้าอีก เอาออกนี้ซ่อนที่ใต้รูปนี่ อื้อหือ อันนี้ปลาแดก
ปลาแดกครับ
ใหญ่พูนที่ตุ่นขอนแก่นนะ
แม่นครับ
ยัง
โอ้หอมตัวละปลาแดกครับ
เฮ้ย
ปลาแดก ยายตูนฮีตูนตี
เด็ดตูนเด็ด
ใหญ่พูนที่ตุ่นขอนแก่นพี่น้องเอ้ยมึงครับ นี่คือเกินนะครับ เขาใช้ตีนในการคนครับผม
ซ่อนซ่อน
ซ่อนบ่ เออพี่น้องอื้อหือ อื้อหือ อื้อหือพี่น้องว่าโอ้ยกูเบื่อเขาเออมึงแน่นอน
น้ำลายเริ่มแตกแล้ว
ไอ้แต่ป๊อกสวดดูล่ะสวดดู อื้อหือ อู้ยพี่น้อง บังครับบังบัง อื้อหือ อาจารย์ปอง ตักให้เจ้าทีเพิ่มได้ละ อย่าหามเร็ว ตักละตักตักเออ ใส่กระบองละใส่ถ้วยน้อยๆเจ้าละเออ เออเราไปลาไปให้เพื่อนน้ำ เออไปลองไปเออ ว่างยังเอาต้นไม้เหรอ เออ เอามาอ้อมไปไกลเทเย็นนี่ <laughs> มาพี่น้องครับ มากิน ก้อยม่วงกันครับผม โอ้เชื่อพออบีได้หน่อย
เนี่ยครับ
นี่เหลือบ่ม่วง เหลือบ่
เหลือครับ
ปอด พี่น้องครับ พี่น้องครับเบิ่งเด้อครับ น้ำหยดปอกปอกปอกเอฟซีเบิ่งหนอกว่าโอ้ยหากินใจเราบ่อยเนาะ ไอ้เบิ่งย่ำหนีก็ตายแล้วก็กินอะไรแล้ว กินซะ
ยัง
ยังอีกนี่
ยัง
ยังยังเอ๊ะ
ยังบ่กินอีกผู้นึงถ่ายอยู่เลย เนี่ยมหนาเนี่ยมอยู่เลย
นะครับหนึ่งสองสามโอ้โห หนึ่งสอง ไม่ยังเรามันจมอยากกินนะ เดี๋ยวครับข้าวครับผมเดี๋ยวครับข้าวครับผม ข้าวหมักเอฟนะครับผม หนึ่ง สอง น้ำปลาแดก
อย่างไร
พ่อขึ้น เฮ็ด
ก็มีหอดห่อไป
ทำไม่ได้สู้ไปรถเท่า นี่แค่สู้วะ
ไปมันจะสู้ปะ
จะสู้
ไปหาปะ
เท่าไปอยู่ในทางนั้น ไปลงมา กินมาปาม
ครับผม กินได้พอดีมาได้นะครับ
กินหลายเหรอ
กินหลายพอดี
กินหน่อยเป็นยา กินหลาย เรียนขี้
กินหน่อยเป็นยาระบาย
แมน
กินหลาย
กินอะไรมันดูมันแนวนิดหน่อยนั่น มาไก่เมื่อกวางมาไก่ยังมายังมา FC ครับเนี่ยเมืองนอก
ครับ ห่อกันทีละ
เป็นคอเตอร์เป็นคอเตอร์เป็นรถอีแต๊กดูดิ
ขออยากติดปาก FC มา พันยิงเลยพันยิงเลยเด้อ
ขึ้นอีกแล้ว
ถ้าพี่ปอบเมื่อจะเพียวน้ำลายคนเตียง มาพี่สมใจพี่ออมเมื่อไงมา
คือนางเบิ่งยังลามน้ำลายไหลน้ำนี่นี่
โอ้ย
รอดตายละ มาขึ้นดูแต่หัวลำเนี่ย มูไว้น้ำมันจังเสียบ่
แดกกันนัวๆดิ
ไปใส่ ไปใส่
นาน
ตอบก็ไปใส่ เอาล่ะ ไปละพี่น้อง
มาละตัว
กินได้กินได้ไร
ไปขี่ซ้าย ไปขี่ซ้ายไอ้
ควายเด้อควายเด้อ
นี่ไปดิ
เออ
นี่ไปดิ
เออบางหลังภูมิใหม่ด้วย
ขี่ลีไปดินี่
เอ้า จอบใครจอบใคร จอบใคร เอา อิหยังล่ะ เถียงกันก็ป่วยกันเป็นบัดเนี่ย
ต้นนั้นเราจองเลยดิ จานปอนก็จองต้นไหนไปดิ
นี่มาต้นบว่างอยู่เลยนะ ผมได้จะเรียนน้องหนามแล้ว โอ้ เออเอา แต่กล่องมาแม่